สวัสดีค่ะ คุณพี่อายุเยอะนะคะ แล้วคุณพี่ก็ไม่ได้มีสังคมแวดล้อม <laughs> สภาพแวดล้อม นอกจากรอบๆบ้านตัวเองนะ ก็ไม่รู้อะไรมากนะคะ แล้วคุณพี่ก็อยากจะมีสามีฝรั่ง แล้วคุณพี่ก็ได้สามีฝรั่งเป็นตัวเป็นตนจริงๆนะคะ แล้วคุณพี่ก็พูดภาษาอังกฤษไม่เก่งอีกเงี้ย แล้วก็มีปัญหาขึ้นมานะคะ แล้วก็วันนี้จะพูดคำว่าแล้วก็แล้วก็แล้วก็เยอะมาก <laughs> แล้วก็มีคนมาบอกให้เสียใจนะคะ แก่แล้วน่ะ ไปเข้าวัดเถอะไป คนที่บอกว่าแก่แล้วน่ะ ไปเข้าวัดเถอะไปน่ะ ตัวคุณเองน่ะ น่าจะไปเข้าวัดเถอะไปหรือเปล่า <laughs> อันนี้ป้าโอ๊ตก็คิดไปแบบตอกกลับนะคะโป๊ดคิดไปว่าคนที่มีอายุเยอะๆแล้วแก่แล้วเนี่ย ก็ไม่ใช่ทุกคนไหมที่อยากจะเข้าวัดอ่ะ ผู้หญิงที่เขามีสามีฝรั่งเนี่ย แล้วเขาก็มีปัญหาหาใหม่ก็ได้ ถ้าเขายังอยากหาอยู่ เขาต้องพัฒนาตัวเองให้รู้เรื่องราวข้อมูล สภาพแวดล้อมที่อยู่กับผู้ชายต่างชาติว่าต้องทำยังไง อันนี้คือเป็นสิ่งที่เขาต้องเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง เพื่อที่จะมีชีวิตกับฝรั่งได้ หากฝรั่งคนนั้นไม่ได้เป็นคนที่อยากจะปรับเข้ากับผู้หญิงไทย เราก็ต้องเป็นฝ่ายปรับเข้าหาเขา ไม่ได้บอกว่าให้เห็นด้วยและเชื่อนะ ให้ฟังเอาไปคิดนะคะ ไม่ใช่ว่าแนะนำให้ไปเข้าวัดเข้าวัด ไม่ได้มีผู้หญิงแก่หรือผู้ชายแก่ที่อยากเข้าวัดทุกคนไงคุณ เขาอยากมีครอบครัว เขาอยากมีเพื่อนคู่คิดบั้นปลายชีวิตเป็นชาวต่างชาติ เขาก็ทำในสิ่งที่เขาอยากเป็นไง ก็ใช่วิธีของเขาแล้ว คนที่มาแนะนำเนี่ยแหละ เข้าวัดมั่งหรือเปล่า ถ้าคุณเข้าวัดบ้าง แล้วคุณเข้าไปทำอะไร คุณเข้าไปฟังพระท่านสอนไหม พระท่านเทศน์ พระท่านให้ธรรมะ โป๊ดกำลังนึกว่าเขาเรียกอะไรนะพระเทศไหม ติดกันเทศอะไรอย่างเงี้ย ให้ธรรมะ <laughs> โป๊ดนึกไม่ออกว่าเรียกว่าอะไร เพราะว่าตัวโป๊ดเองเนี่ยเป็นคนห่างวัดนะ โป๊ดไม่ใช่พุทธศาสนิกชนที่เข้าวัดเลยนะคะ เวลาจะทำอะไรในวัดแต่ละทีเนี่ยทำไม่เป็น ต้องถามคนอื่นนะคะ ตัวอย่างเช่น ไปทำสังฆทานไปกับเพื่อน แล้วเพื่อนบอกต้องไปซื้อของนั่นนี่ เพราะไม่อยากไปซื้อถังที่วัด อยากจะให้เองในสิ่งที่ตัวเองอยากให้โป๊ก็ถามเพื่อนว่าแล้วต้องเป็นของประมาณไหนแบบไหนอย่างเงี้ย แล้วต้องทำยังไง โป๊ไม่รู้เรื่องเลยนะ แล้วไปถึงอ่ะต้องทำสังฆทานแบบไหนนะ อันนี้พูดถึงตัวเองให้ฟัง ตัวเองเนี่ยเป็นคนห่างวัดนะคะ ตั้งแต่เด็กจนแก่ <laughs> ไม่ใช่ว่าแก่แล้วก็แนะนำให้ไปเข้าวัดนะคะ คุณเห็นข่าวไหม คนแก่ที่ทำให้เสื่อมอะ ศาสนาเสื่อมอะ ก็มีเยอะนะคะ คนที่เขามีปัญหานะคะ ประสบปัญหาเนี่ยทำชีวิตให้ดู เล่าชีวิตให้ฟัง หรือมีคนอื่นมาเล่าให้เป็นอุทาหรณ์นะคะ คนฟัง คุณที่เป็นคนดีๆเนี่ย คุณก็ให้กำลังใจ คุณน่ารักค่ะ แต่คนที่ไม่ดีเนี่ย ไม่ให้กำลังใจ แล้วไปว่าเขาอีก คนเหล่านี้นะ โปรดคิดเอาเอง เขาไม่เคยมองย้อนสะท้อนตัวเองหรอก แต่ใครที่เป็นคนที่ดีดี แล้วก็มองย้อนสะท้อนตัวเองตลอดเวลา แต่มีความเป็นห่วงแล้วแนะนำด้วยความเป็นห่วงอะ คำแนะนำแรงเกิน <laughs> ขอบคุณที่มาฟังนะคะ โป๊ดก็สนุกในการพูดเหมือนกันนะคะ ก็เป็นคอนเทนต์ให้ป้าโอ๊ตได้เอามาทำเพื่อจะให้คนมาดูที่ไม่ได้มีเยอะเลยโป๊ดก็ไม่ได้แคร์นะว่าจะมีคนมาดูเยอะมาดูน้อยเนี่ย หากมาดูกันเยอะๆทัวร์ลงโป๊ดก็จะได้เงินไงคะ ถ้าไม่มีทัวร์มาลงโป๊ดก็ได้เงินน้อยหน่อย เท่านั้นเองนะคะแล้วมีความสนุก enjoy talking <laughs> bye bye สวัสดีค่ะ